ป้าเตะอะไรไง เตะหัวเน็ตตำแหน่งโคชิลนไหม
บ้านนาได้แต้ม 2-0 ลูกดีครับ
พบกับผมเหมือนเดิมครับช่องชมรมตะกร้อบ้านสิงห์สนามวัดครับอยู่กับแอดมินรีชาร์ปครับ
3-0
ฝั่งทางนู้นนะครับผม
ดูโอได้แต้ม
ไทย FC บ้านนาไก่ชนครับ <laughs> นะครับผม ฝั่งทางนี้ดูโอครับ
1-3
1-3ครับ ตัดไปมาแล้วโอ้โหเสียเจ๋งยกเข้ามาเสียเจ๋งโอ้ยลากโอ้โหหลอกครับโอ
บ้านนาได้แต้ม้
ย นะครับไม่ต้องออกแรงครับวิ่งมาหลอกครับ
4-1
4-1โอ้ยลูกเสิร์ฟร้ายกาจมากครับ ยกเข้าไป เอาเตะไม่ข้ามเหมือนกันครับเอาแล้วครับ
บ้านนาได้แต้ม 5-1
5-1ครับบ้านนาครับเอาโอ้ตัดโอ้ยเสิร์ฟดีมากครับ ยกเข้าไป โอ้ยติดเกี่ยวโอ้
ดูโอได้แต้ม
โอ้ เสียเก่งครับ
2-5
ลุ้นให้เสียเก่งเข้ารอบครับ นี่ครับทีมแชมป์ครับ ยก ครับโอ้
บ้านนาได้แต้ม
โห
ตอนนี้นะครับเวลา2 ทุ่มนะครับ รอบ8ทีมเราจะเกม 21นะครับ
6-2
มาแล้วครับ ยกขึ้น เอา
ดูโอได้แต้ม
พี่ตุ้ม
3
โรงเรียนบ้านท่าม่วง ใช่ ยกขึ้นเอาแล้วครับโชว์ลูกเก๋าครับโยงมาง่ายครับยกเข้าไปดูเอาร้อนเหมือนกันโชว์โอ้โห ต่างคนต่างโชว์ครับโชว์ของนะครับ
ดูโอได้แต้ม
หยอดกันไปหยอดกันมาครับ พี่เก๋งพี่เก๋งเอาดีพี่
4-5
ยกขึ้น ปั๊บโอ้โห ลูกนี้ไม่ข้ามครับ
ดูโอได้แต้ม
เอานะครับผู้ใหญ่บ้านเราบอกว่านะครับเตะได้นะครับรอบ8ทีมเราจะให้เกม21นะครับ
5
ปาดดีครับ
บ้านนาได้แต้ม
มันจะไม่เป็นการเสียดายอะไรกันนะครับเกม21จะได้มีแก้มือนะครับ
ปาดถูกคือพานเขาเลิกแต่
6-5
6-5ครับ เอา สุดยอดครับ
บ้านนาได้แต้ม
บ้านนาไก่ชนได้แต้มครับ
7-5
7-5ยกเข้าไปเอา ไปแต้มหรือเปล่า โอ้ยโอ้โห
บ้านนาได้แต้ม
บ้านนาได้แต้มอีกแล้วครับ เอาละครับเอาดีเจโจโจ้
8-5
โอ้โหครับ
6-8
6-8ครับ มาแล้วครับ ลากออกมาเล่นเอง หลังเท้าโอ้ลูกออกครับ
เอาละครับใครที่ยังไม่ได้กินข้าวนะครับหิว
8
7-8ครับ เอาแล้วครับเปิดดีพี่เจ๋งยก โอ้ไปไหนครับ
ก็ออก 8 เท่า
ปาตัว สงสัยเตะขวา ตาย
ได้แต้ม 9-8
เป็นแต้มหรือเปล่าปาดนรกเอาเป็นแต้มครับ
บ้านนาได้แต้ม
บรรณาได้แต้มครับ ผมว่าบรรณาเข้ารอบอ่ะ
9 เท่า
9 เท่าเพราะว่าเสิร์ฟปั่นดีเยอะอย่างเงี้ยโอ้ยภาคละเอียดแชมป์พี่
โอ้ยแชมป์ยังไง
ได้ถ้วยได้แชมป์
ดูได้แต้ม
ไม่ไหวครับผมไม่แชมป์ไม่ได้หรอกครับผม
ภูมิใจ ผมคิดว่ารายการนี้ผมจะมาแชมป์นะ
วันนี้ให้อาร์มก่อนวันนี้
10
ผมก็เลยแบบ
สู้อาร์มไม่ได้ครับผม
เห็นใจน้องเห็นใจพี่ก็เลย
อาร์มดีอาร์มดี อาร์มดีอาร์มดี ฮะ
เอาขอก่อนใช่ไหมจะเอาถ้วยไปจะเอาถ้วยไปถ่ายรูปใช่ไหม
อาร์มไม่ได้ ไม่ได้อาร์มจะเสิร์ฟไปไหน
เฮ้ยเตะซ้ายเฮ้ยเตะขวาวะ
เสิร์ฟใส่คนเดียวเลย
เดี๋ยวขาใส่ขาขวาเลยงงครับ
เจ้าเจอไฟแล้วเจ้าโดนหนาไปบอกเลย เราอย่างคนบ่รู้แค่ละที่หาด้วย
10-8ครับ เปิดครับ ยกครับ โอ้ เตะดีครับลูกนี้
บ้านนาได้แต้ม9
โยกบะเอาไปไหนครับตรงนี้โอ้
บ้านนาได้แต้ม
แต้มแล้วครับ
10 เท่า
10 เท่าครับ
เฮ้ย
เอาแล้วครับเป็นแต้มแล้วครับ
เอาไปครับ
พี่พัก
บ้านนาได้แต้ม
ตอนผมเตะกับป๋าโดมกับคนนะ ผมรู้สึกว่าผมเล่นสบายอ่ะ
ใช่
ผมเป็นรองอ่ะ
ใช่
ผมรู้สึกผมเล่นสบายแล้วผม เล่นง่ายมีความมั่นใจด้วยนะ
ใช่
เมื่อกี้ที่ผมไปเล่นนะผมขาสั่นไหม
กดดัน
ออก
กดดัน
เออ
แล้วก็เตะตามสบายสบายดีแพ้ก็ช่างมันชนะก็ช่างมันก็เล่นตามสนุกสนุก
แต่ก็แบบคิดสบายสบายเตะง่ายๆป่ะ
ใช่ เรามาหาประสบการณ์เราไม่ต้องไปเอาอะไรมากมาย
มือ
ดูโอได้แต้ม
ไม่ผมรู้สึกว่าผมกดดันตัวเองไง
นั่นแหละ
ขิ้งแข็งไหม
เมื่อกี้นี่ผมกดดันนะผม
เห็นบ่
กดดันมาก
ขิ้งแข็งบ่ขิ้งแข็ง
11
เหลืออีกหนึ่งทีมไหมหรือว่าครบแล้ว
เท่า
คือมันไม่สบายใจไหม
ใช่
มันอยากทำได้ไหมแล้วก็เป็นเสียไปเลยเองไหม นี่ไงถ้าเล่นสบายไง นี่
บ้านนาได้แต้มครับ
เนาะพี่เนาะต้องสอนน้องหน่อย
เมื่อกี้ก็กดดันมากเลยพี่
เดี๋ยว
กลัวยกไม่ได้
12-11
กลัวไม่ได้
กลัวไม่ได้
เหมือนกันกับผมเลยแต่ผมกลัวไม่ได้แต่ผมไม่ได้จริงๆ
กลัว
บ้านนาได้แต้ม
กลัวยกไม่ได้ไง
โอ้
กลัวเตะไม่ได้ไง
เนาะ
แปลกมาก
กลัวพ่อตอกยงไม่ได้
ใช่ใช่ ถ้าพอยกได้โป่งตามสบายเราก็เล่นง่าย
13-11
ทั้งเตะทั้งร้อง
ใช่ โอ้ยเลยแหละ
คลายความกดดันเลยใช่ไหมพี่
เออใช่
ก็ออกครับ
โอ
เอาก็เตะสั่น
้
บ้านนาได้แต้ม
นี่ถูสั่น
เข้าแต้มเดียวเกม 14-11
14-11ครับจะเกมไม่เกมเอา เฮ้ย เอาละครับ เสียแกง ครับ เอา เสียเก่งหนึ่งเสียเก่งสองเอา ไม่เกมครับ เอาละครับ บ้านนาไก่ชนครับ จะเข้ารอบ8ทีมหรือเปล่าครับโอ้
12-14
12-14ครับ หยอดไป1 2เอาเกมครับบ้านนาไก่ชนชนะดูโอไปครับ
ผลการแข่งขัน บ้านนา
สกอร์ 15 ครับ
ไก่ชนชนะ ดูโอด้วยคะแนน 15-12 เข้ารอบ4ทีมต่อไปครับ8ทีมต่อไปครับ
แม่นครับ แม่น โอ้บ้านนาไก่ชนเข้ารอบ8ทีมครับชนะดูโอนะครับผม
ครับขอบคุณครับจากตามที่
สกอร์ 15 ต่อ
มาจากเขาบอกว่า ค่อยเราครับ
13 แต้มครับ